สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวนะฮะงานติดตั้งปลดล็อกหน้าจอพร้อมกล่อง PSI นะครับผม เล่นในตัว Fortuner นะครับผม วิธีการก็คือโหลดแอปพลิเคชันตัว เอส สาม Hybrid ตัวนี้นะฮะมาไว้ในเครื่องโทรศัพท์นะครับ ใช้เป็นเหมือนรีโมทนะครับ ไว้สั่งการเปิดนะครับ เวลาเราเล่นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะออกไปเล่น Facebook หรืออะไรของเราได้ปกติเลยนะครับผม แล้วก็เวลาที่เราจะเปลี่ยนช่องอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปที่ช่องตัว แอปพลิเคชัน เอส สาม Hybrid อีกทีหนึ่งนะฮะอ่าขึ้นมาช่องทีวีนะครับ ก็จะมีฟรีทีวีให้เลือกนี้นะครับผม มาดูที่ว่าช่องไหนดู อันนี้เป็นช่อง Workpoint นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นช่อง โมโนไว้ดูหนังนะฮะ ก็คือสามารถที่จะดูได้ทั่วประเทศเลย ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากมือถือเรา ตัวนี้ใช้ hotspot จากมือถือนะครับผม จะไม่ใช่การ ใช้สัญญาณดาวเทียม ฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ย ตัว ทีวีเนี่ยจะชัดไม่ชัดเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับเน็ตมือถือทั้งนั้นเลยนะครับผม ถ้ามือถือเรามีเน็ตตรงไหนก็สามารถที่จะเล่นได้ทั่วทั่วไปเลยนะครับผม แล้วก็วิธีการดู YouTube ก็แค่เข้าไปที่ช่อง YouTube นะฮะ แล้วก็ search หาในสิ่งที่เราจะดูตรงนี้นะครับ เป็น search หรือขึ้นมาตัว อ่า ตัว แนะนำนะ กดกดเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นเหมือนการสั่งการให้ตัว YouTube เนี่ยฮะ เปิดเล่นนะครับ แบบนี้ เสียงก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผม เสียงดีเลยนะครับ ตัวนี้เราแค่สั่งการด้วยแอป เอส สาม นะฮะ พอมันเปิดเราก็ปล่อยให้มันเล่นอัตโนมัติของมัน เราก็ออกไปเล่นดู mapping ดูอะไรของเราได้ปกติเลยนะครับผม มันก็ดีอย่างนี้นะฮะตัวนี้นะครับผม ราคาไม่แพงด้วยนะฮะ ท่านใดสนใจติดตั้งนะฮะ ติดต่อได้ที่ LK Auto ได้เลยนะ ของเราติดตั้งแบบ Y Socket ไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ แล้วก็เก็บซ้อนซ่อนสายอย่างสวยงามนะครับผมยังไงฝากด้วยครับ สวัสดีครับ